สวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับ อันนี้เรามาดู หาดวอนนภานะครับ เดี๋ยวหาดวอนนภา ซึ่งเป็นหาดที่ อยู่ติดกับบางแสน เป็นหาดที่อยู่ต่อจากบางแสนนะครับ ซึ่งเป็น หาดวอนนภาที่เรียกหาดวอนนภานะครับ โฉมใหม่นะครับ ทำใหม่หมดเลยนะครับ น่านั่งมาก นี่นะครับ ทำใหม่ โฉมใหม่ วันนี้ฝนตกนะครับ น้ำก็ลงวันนี้น้ำลง
เราไปเล่นชายกันไหม
ซึ่งเป็นหาดที่อยู่ต่อจากบางแสนนะเพื่อบางแสนก็อยู่นู่นนะครับ
เฮ้ย ครับ เราไปเล่นที่ชายทะเลกันไหม
ครับครับครับ
ไปลงบันไดตรงนี้กัน
ซึ่งเมื่อก่อนที่ตรงนี้ก็จะเป็น พื้นคล้ายพื้นทรายนะครับ ตอนนี้ทำใหม่ สามารถมานั่งออกกำลังกายได้นั่งพักผ่อนได้นะครับ แต่ห้ามดื่มสุรา
ทำไมไม่มาเป็นเพื่อนกัน
แต่วันนี้ ฝนตก ฝนก็จะน้อยๆหน่อย ก็ไม่น้อยครับก็คือไม่มีเลยฝนตก
นะ ลงมาในตรงนู้น
กลางคืนก็นั่งชิลได้นะครับ มีอาหาร เครื่องดื่ม มีผับด้วย
ไปลงมาตรงนู้น
ฝนมันตก เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นก่อน ตรงนู้นก่อน ตรงนี้ก็นั่งได้นะนั่งได้ สำหรับนั่งซึ่งเมื่อก่อนไม่มีที่นั่งนะ ต้องปูเสื่อ <laughs> ต้องปูเสื่อนั่งนะแถวนี้ พาลงไปดูหาดกัน พาลงไปดูหาดกันนะ ลงไปดูทราย พอน้ำลง
ทำไมน้ำทะเลมันไม่ขึ้นนะ
น้ำทะเลไม่ขึ้นมาน้ำมันยังลงอยู่ นี่แหละเขาก็ไปหาหอยกันนี่แหละ
ทะเลมันอะไรกันไหม
ถ้าน้ำลงขยะก็จะเยอะนะ
โอ้โหเรื่องนี้มีหอยด้วย
ครับ ซึ่งเมื่อก่อนก็นั่งได้นะครับแถวนี้ ยิ่งช่วงสมัยปีน้ำท่วมนะครับปี54คนหนีน้ำท่วมมาจากฝั่งปทุมก็มานั่งมานอนเล่นกันอยู่แถวนี้ครับ ผมก็มา <laughs> นั่งเล่นอยู่แถวนี้ นี่ครับน้ำลงนะครับตรงนี้ เขาเรียกหาดวอนนภานะครับ นั่นคือ เกาะสีชัง แล้วสะพานปลา ตรงนั้นก็จะมีที่ขายปลานะตลาด อาหารทะเลอาหารสด ขยะก็จะเยอะหน่อยน้ำลง
หอยก็ตายเยอะ
ฝั่งนู้นเป็นหาดบางแสนนะครับเขาสามมุก เอ้า
หอยมีเยอะมากเลย
ฝนตกกันเนี้ยฝนตก เดี๋ยว มาร่มก่อน
น้ำร่มเหรอ
อ้าวว่าไงปีเตอร์ปีเตอร์ไหมเนี่ยชื่อปีเตอร์ไหมเราเนี่ย โอ้โหชื่อปีเตอร์จริงๆด้วย <laughs> นี่หมาอะไรเนี่ยหมาบางแสนเหรอ เออ มาแล้ว ใส่ดีเนาะหมาเนาะเอาไปเดินขึ้นก่อนตอนนี้ฝนตก เดินขึ้นไปข้างบน ข้างล่างฝนตกตอนนี้ ถ้ากลางคืนแถวนี้หาด ชายหาดที่นั่งนี้คนจะเยอะมากเลยนะแถวนี้ก็จะมีถนนจอดเต็ม แต่วันนี้ฝนมันตกนะเลยไม่มีคน วันนี้วันหยุด แต่คนไม่มีนะแต่หาดสวยนะน่านั่งครับ นั่งพักผ่อนนะครับ ไม่ใช่มานั่งกินเหล้า เนี่ย ซึ่งถ้าวิ่งไปข้างหน้านะครับวิ่งตรงไปจะเป็นหาดบางแสนครับ หรือว่าถ้าใครมา จากหาดบางแสนอ้อมวงเวียนแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็ได้ครับก็มาถึง หาดวอนนภานะครับโฉมใหม่น่านั่งสวยมาก วันนี้ฝนตกก็นั่งได้นะครับ ถ้าไม่กลัวเปียก แล้วใครจะมา พักก็มี ที่พักให้นะครับ นี่ครับ หาดน่านั่งมาก สวยงาม เนี่ย น่าเป็นจุดเช็คอินได้เลยนะแถวนี้ เนี่ยครับ เรียกว่าหาดบางแสนตอนล่างนะครับ หรือว่าหาดวอนนภานั่นเอง ทำใหม่สวยงามมาก เหมือนพัทยาเลยนะ ไม่ต้องไปถึงพัทยาก็ได้ มาแค่หาดบางแสนตอนล่างนี้แล้วก็ สวยแล้วครับ น่านั่งพักผ่อนได้แล้ว ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีมาก ยิ่งเป็นวันนี้ฝนตกนะ นี่วันนี้ฝนตกยิ่งบรรยากาศดีนะ ฝนตกปล่อยๆริน เชิญชวนมากันได้นะครับ สำหรับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะ นี้แล้วเราจะเข้ายังไงครับเนี่ย ทำไมจอดขวางทางอย่างเงี้ยครับ ดูสิ โอ้โห โอ้โห จะเข้ายังไงครับเนี่ย จอดขวางทางอย่างเงี้ย ซึ่งเข้ามันก็เข้าได้แล้วนะครับ แต่ ที่จอดก็เยอะแยะฮะ ไม่น่ามาจอดขวางทางอย่างเงี้ย ดูสิ โอ้โห แย่แย่แย่ แย่มากเลย ใส่ไม่ดีเลย ที่จอดก็เยอะแยะ เต็มไปหมดเลย แต่ทำไมต้องมาจอด อะไร ขวางทางเนี่ยดูสิ นิสัยคน